นะครับสุขสวัสดิ์ครับนี่ครับโอ้ยโดนขวาครับแม
โอ้โห ขวานี่เรียกว่าขวาอีเป๋อครับโอ้ย
่
มาครับวันนี้ โซไลมานี่มาแลกหมัดแล้วครับยกสุดท้ายยกที่3 ช้าไปหรือเปล่าช้าไปหรือเปล่าหมัดเนี่ย
โอ้นี่ครับ แกออมแรงมายก3หรือเปล่าครับโซเลมานี่ครับอุ้มลูกมหาฆาตสั่งเดินลุยครับแต่ว่าโดนแข้งซ้ายเอียงครับอ้าวไม่จุกไม่เจ็บให้มันรู้ไปครับแข้งนี้ต่อยซ้ายลำตัวฮุกขวาบนเตะซ้ายครับ
นี่แหละครับทีเด็ดทีขาดแข้งซ้ายของ สุขสวัสดิ์นี่แน่นจริงๆโอ้ยยุบแล้วเตะลูกเมื่อกี้นี้แน่นจริงๆครับเตะทั้งตัวเอาอีกแล้วครับ
หลุดอีกแล้วนะครับสุขสวัสดิ์ครับแม่พอหลุดนี่มันเสียแรงครับ โซไลมานี่ต้นน้ำนี่ถือว่าต่อยได้น่ากลัวมากนะครับ แต่พอไปโดนสองแข้งนี้หยุดไปเลยครับ
ครับจะเป็นหมากับหมาตีนต้นแล้วครับ
สุขสวัสดิ์เดินเอาหมัดขวาน่ายังน่าหวาดเสียวอยู่ครับสุขสวัสดิ์ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับเอาละครับได้แข้งซ้ายสวยๆ
สายอีกแล้ว สายอีกแล้วโอ้ยคนเหนือร้องบอกสมาเตอเจ้า จะเตะหนักจริงๆครับมิสเตอร์ป๋อง
โอ้โหนี่ครับนี่ครับนี่คือการเตะที่ถูกวิธีนะครับเบี่ยงจากสะโพกครับได้น้ำหนักครับ ชาวต่างชาตินี้ยังเตะลักษณะแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องเรียนรู้อีกพอสมควรเหมือนกันครับ
ครับในการวางแข้งบิดโอ้โหดูฮะทุกดอกทุกเม็ดจริงๆ
อ้า วโดนหมัดขวานะครับ แม่ไม่ใช่ว่าเตะตูบตูบโดนหมัดล่วงป๊อกเรียบร้อย
ก็ต้องระวังครับเพราะว่าคาดเชือกนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
ไปให้สุดนะครับทางด้านของสุขสวัสดิ์ถีบขวาครับ มือต้องไม่ตกนะครับมือนี้ต้องสูงสูงครับมือสูงสูงครับเอาเตะซ้ายอัปเปอร์คัตขวานะครับทางด้านของสุไลมานี
แต่อย่างว่าแหละครับถ้าเตะซ้ายยังไงก็ได้เปรียบเพราะว่าแข้งยาวกว่าหมัดครับ เตะอีกแล้วโอ้ย เตะจนท้ออย่างนี้
ดึงได้ดีครับ ดึงหลบนะครับเอาเตะซ้ายครับ แกก็พยายามตั้งใจจะบวกหมัดเหมือนกันนะครับแต่ว่าด้วยพลังแข้งซ้ายนี่ทำให้ มันเสียทรงไปครับ
บางทีฮะโดนแข้งซ้ายที่หมัดขวาบ่อยๆเนี่ยการต่อยก็มันไม่มีแรงเตะมิสเตอร์ป๋องมันจะล้าแขนทั้งหมดครับ
ครับโอ้พยายามจะ เตะพยายามจะต่อยเหมือนกันครับโซไลมานี่ครับ
โซไลมานี่นี่ต้องป้องกันตัวให้ดีกว่านี้ครับถึงจะออกหมัดได้ดีกว่านี้ถ้าหากปล่อยให้เตะบ่อยๆก็ต้องยุบแบบนี้แหละครับ แทบจะหายใจทางเหงือกครับโซไลมานี่
โดนซ้ายอีกแล้วครับ ขยับครับพยายามจะแข็งใจครับมาหมัด ขยับครับแม่แกว่งหมัดควงหมัดควงหมัดเอาแข้งไป
สุขสวัสดิ์บอกควงแล้วควงแล้วแข้งซ้ายไปเอาหมดยกสุดท้ายกอดกันครับเตะกันแทบตาย
สุดยอดมากครับ
แม่
ก็เดี๋ยวรอดูผลการแข่งขันนะครับนี่คือการประเดิมไปไทยไฟท์ครั้งแรกในชีวิตของเขานะครับสุขสวัสดิ์แสงมรกตครับนักมวยจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ รัตนบุรีสุรินทร์ก็ถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ที่มีนักมวยเยอะมากนะครับ
ครับสุรินทร์บุรีรัมย์ถือว่าเป็นเมืองมวย
ใช่ครับ
นะฮะ ดูภาพช้าๆ
เดี๋ยวดูภาพช้านะครับ
ดูฮะ overhead ลูกนี้โอ้โหนะถ้าโดนปลายคางมีโอกาสนะมิสเตอร์ป๋องลูก overhead เป็นการป้องกันตัวยากมากครับเพราะมันจะลอดการ์ดเข้าไปแต่ดูนี่ครับลอดการ์ด เต็มแข้งซ้ายจ้ะ
เตะเต็มพุงกะทิเลยครับเนี่ยครับเตะยัดเข้าไปครับพยายามจะฮุกซ้าย ไม่ได้ครับ
เป็นอาวุธที่หนักมากครับแข้งเนี่ยฮะ
โอ้แต่ว่าลูกอัปเปอร์คัตขวานี่ก็แหมถ้าเกิดมันโดนแหมคางนี่มันถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมประสาทนะ
มันใกล้ตัวไปนิดหน่อยครับเลยต่อยไม่ถนัดถนีครับสุดท้ายครับกระซิบบอกว่าพอแล้วล่ะเพื่อน
ครับ <laughs> คุณแม่คุณเดียวครับเชิญครับ
สำหรับคู่แรกวันนี้ที่ไทยไฟท์ลำปางครับ และสำหรับผู้ชนะวันนี้ The winner is